แก่แก่ กุด กุดเปล่า อุ้ยกุด
เฮ้ยโอ้โห
กูด
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ยกขึ้นมา ก็ว่าแล้วมันโผล่
โอ้ยสุด
โอ้โห
บ้านมันแท
ยอด
กุดมาเฉยเลยครับอือหือ
้ เอาเอารูปป่ะ
ได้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 ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อ่ะอ่ะจับทีม
ได้กุดทั้งทีให้หน่อย
ยอดเลย
ว่ามันโขกครีม
กิน กินอะไรอ่ะ กินมอเล่
หูบ้าไล่กุดกินเหยื่อยาวได้นะบอมเคาะผ่านหน้ามันมาให้กินพี่แล้ว
ไหนโชว์กล้องหน่อยครับนี่ฮะ
นี่ครับ
โอ้ย
เอา
ว้าว
สวย
อ่า
สวยเลย
สวยสวยดี
ยอด Jigging ครับ ดอกหมึกเฉย
แม่งตาแม่งโคตรดีเลยอะ
เฮ้ย มาครับ หมึกหอม
เต็มไหม โอ้เต็ม
หอมแหมสาร หมึกดุครับ
ยกยกใส่นี้ไม่ได้ไม่ได้นะ
เอาช้อนด้านหลังดิ
อุ้ยดำปี หมึกดำดำเช้านี้ครับ อุ้ยหันหัวมานี่แล้วโอ้ย
เฮ้ยน้ำบอมอย่าแกล้งผมดิ
เฮ้ยแกง มายัง
เรียบร้อยครับอุ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
หันไปข้างนอกก่อน
เต็มเรือ
โดนนกแก้วนกแก้ว
อุ้ย ขากล้อง
นกแก้วไหม กุด กุดหรือนกแก้ว
ไม่ใช่วะ
เก๋า ใครอยากได้เคาะต่ำๆครับ
แล้วบนบนมีปลาอะไรขาย ว่าย เฮีย
ขี้เหม็น
เซ็งเลยครับ
อีฟรบกวนเปิดถังให้หน่อยครับ
โธ่
ร้อยแก้วแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไง
ออกด้วยนกแก้วนกแก้ว
วิ่ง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 
ออกด้วยน่าจะใช่ น่าจะใช่นะบอม
หลาดเปล่าปูดเปล่า
แก้ว ผมได้นกแก้วตรงนี้เนี่ยชัวร์เลยดูดิ
ตัวอะไรครับ
นกแก้ว แก้ว
ตัวอะไรครับ
ไอโซะเหรอ
โซะ
ไอ้หายอ่ะ
โซะ
โอ้ไซส์สวยไซส์สวย
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
ไม่เป็นไรมันยกเลย ขันไม่พอ
โอ
ไซโล
้
โซไซโล
หรือปลาช่อน เหมือนปลาช่อนด้วยนะ ไม่ต้องแน่นมากนะพี่
อ้าวขายละ
ช่อน
ตีแหละ
ช่อนว่ะ ปลาช่อน
บักหัว เฮ้ย ตัวอะไรกันแน่วะ
ปลาช่อน
แปลกๆเว้ย
ข้างล่าง เข้าเรือแล้ว เดินมานี่ เข้าท้าย เข้าท้าย ไปแล้ว ไปก่อนไปเลย อย่าให้มันสะบัดเหยื่อบนผิวน้ำอะจุงมาจุง อ่ะจุงมาเก็บสาย สายเก็บสาย
เรียบร้อย สุดยอด
ยอด
อย่างอร่อยเลยครับ
ใช่แล้ว
กลืนเข้าคอครับผม เรียกได้ว่าขมคอ เข้าคอครับ เต็มคอ นี่ฮะบางสไตล์
ปลดไงวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่กิน
เรียบร้อยครับเละครับบางสไตล์ตัวนี้
ยับ
ยับครับผม โอ้โห ตูดชมพูไม่ชมพูแล้วฮะ ลูกตาหายหมด เกลี้ยง อี
นะ
แล้ว
ของแท้
ค่อยเล่นไหมครับพี่อย่าหย่อน แต่อย่างนั้นมากแต่อย่าหย่อน ร้อย
ครับน้ำเบียร์
ขุมทอง
น้ำเบียร์หลังเรือโดนแล้วไม่รู้ตัวอะไร
โดนแล้วครับโดนแล้วครับน่าจะเป็น
ระวังล้มโดนคันนะพี่มามาเล่นฝั่งนี้เลยก็ได้ครับ
เรือนี่
เออหักนะหักนะ
ตอนนี้เที่ยวอยู่ เรือมี เอาใหญ่อะ
หนักไหมน้ำเบียร์หนักไหม
โอ้ยอดเลยครับ ตันกว่าตัวนี้
เย็นนะ เบ็ดไม่น่าจะทะลุว่ะ
ตัวไรตัวไร
แล้วมาแล้ว ค่อยค่อย ยัง เดี๋ยว
หลุดตรงนี้ไม่เอานะ ยิ้มเลิศ
อะไรครับผม
ขาวๆมาแล้วขาวๆมาแล้ว
แก้ว อุ้ยเก่าใหญ่
เก๋าอุ้ยเก๋าใหญ่อุ
โอ้
เก่าแท้เก่าแท้
้ย อุ้ย
บ้า
เฮ้ย
ตัวเล็ก
ผัก
คนนี้เขาเก่าจริงครับคนเนี้ย
เออวันนี้เขาเก่าจริง สุดยอดเลยครับ
โอ้ยดูไซส์นี่
วันนี้เขามาจัดเก๋าอย่างเดียวเลย
สุดยอดมันเริ่ม นี่ครับปลา
ยอดจริงครับพี่
เก๋าโซะไซโลกว่า
เก๋าโดยเฉพาะ
น้าคัดปลาครับ เน้นแต่เก๋า
ยอดอ่ะ
อ่าถือถือไว้ถือถือไว้โอเค
โอ้ยเอาแล้ว
ไออินซีขึ้นมาคาบหรือช่อนวะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างมาก ช่อนช่อนช่อนขึ้นมากินปลาเล็ก เหมือนแดจาวูเลยอ่ะ เหมือนตอนนั้นครั้งที่แล้วเลยอ่ะ
นี่
เหนื่อยเนาะ
อินซีเว้ยไม่ช่อนหรอก
ทำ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 
เก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน ไม่มีสลิงด้วย
หมุนหมุนหมุน
มีมีมี
เอาเหรอ
เปลี่ยนคันผูกด้วย
หมุนหมุนหมุน
เยี่ยอินซีแม่งมาตามไม่ไม่ไม่ต้องเล่นแข็งนะครับเล่นพอดีพอดี ตีไปดิคันแคสอ่ะตีนู่นอ่ะ
ไหลไปเลยครับโอ้โห
แคสไป
เป็นไงครับ
ยอดครับ คิดว่าจะไม่มีซะแล้วครับ
นี่สักหน่อย
เอียอีกแล้ว โอ้ อย่าเพิ่งดีใจไปครับยังไม่ถึง
แดจาวูเลย ปลาแม่งปลาใหญ่แม่งมีแม่งไม่ยอมกิน
ที่เล่นปลาเล็กขึ้นมาฟุบเลย
ใช่เข้าใจอยู่
อืม
ผมก็เคยโดนเนี่ย สีตามมาสอยชื่อ ภาวนาอย่าให้เป็นปลาช่อนนะ
นี่ครับได้มันแล้วครับ
แล้วอยู่ดีๆไปเอาคันที่มีสลิงลงเฉยเลยดูดิ
อืม ลงปุ๊บซัดเลย ค่อยๆไปลูก
แต่มันวิ่งไม่เหมือนปลาอินทรีเลยเนาะ
อืม
ไม่น่าใช่ปลาช่อน
มันมันสะบัดหัวไหมอ่ะ
อืม มันไม่เข้ามาหรอกทื่อๆอ่ะ
วิ่งดื้อๆไป
เนี่ยไม่เหมือนปลาอินทรีเลย
ช่อนแล้ว
ช่อนผมว่าน่าจะเป็นปลาช่อนนะ ไม่ต้องใหญ่มากนะ
ไม่ต้องใหญ่พอดีพอดีสวย
อืม เก็บได้เก็บ ช่อน ช่อนจริงนะบอม
ๆอืม
ไม่ไกล
อืม
เสียงหวาน
ได้มันแล้ว
สองร้อยห้าสิบเมตร
เสียงเบรกออกหวานจริงๆโอ
นี้่
ยเอ้ยเช็ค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 
วิ่งซ้ายวิ่งขวา เวลาเก็บได้เก็บเลยครับปลาช่อนมันจะโหลดขึ้นมา สะบัดอยู่นะน่ะ โอ้
แล้วเบียร์กี่โลดีครับตัวนี้
โอ้ สิบสิบกว่าครับ
มันขึ้น มาโวยวาย
ไม่เท่าไหร่เลยนะ
อันนี้แค่ข้างบนนะครับ ขึ้นมาอาจจะสองสามโลก็ได้
การคาดคะเนครับ ผมให้ยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบบาทนะ ปัง มาแล้วขาวๆมาแล้ว
อ่ะซีอ่ะ
ขาวๆมาแล้ว
ซีเฉย
ขาวๆมาแล้ว
เกี่ยวหางแน่เลย ซีเกี่ยวหาง
ขึ้นมาแล้วเอ้ยเห็นแล้ว
เกี่ยวหางพี่เกี่ยวท้อง
ซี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 
เรียบร้อย
ซีเกี่ยวท้องพี่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหว่าละ
อ๋อมันเกี่ยว
นิดเดียว
ต้านเถอะ
นิดเดียวนิดเดียวอย่าอย่ายกอย่ายกอย่ายก
เฮ้ยนิดเดียวน่ะ
จุงมาจุงมาเก็บสาย
เก็บสายมาถอยมา
สาย
อุ้ย มาก็ให้ สุดยอด
อืมเกือบ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยปลาฟุกโอ้โห
โอ้ย
เกือบอด
ไม่พุกออกมัน
สุดยอดนี่ครับ
ของมันมาโชว์
สมหน้าคนตก อ่าไต่ของเราไต่ใจครับ
ครับผม
ม้วนม้วนม้วน
เราอ่ะ
สุดยอดครับ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่ไม่แบ่งนะบอมเลยอ่ะนะเบียร์
พี่ไม่ต้องงัดคันสูงนี่ คลายเบรกหน่อยนึง สายมีเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อย
เนี่ยอย่าไปถูตะปูเนี่ย แล้วมันซ้ำอยู่แล้วทำเชื้อเชื้ออย่างเงี้ย
อืมจะฉี่ฉี่ไม่ลงเลยกู
ไปซ้ำของ แหม ของอันอื่นไม่กินเลยอ่ะกินอยู่คนเดียวอ่ะ
กินเหยื่อใหญ่อะดิเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเหยื่อผมก็ใหญ่แล้วเนี่ย
แม่ผมลงไม่ทันเมื่อกี้สายแม่งพัน
เก้าสิบกรัมแล้วเนี่ย
โอ้
ใหญ่เลยแหละพี่เอ้ย
ใหญ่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 
ไปไหนเนี่ยอ่าวไทยปะเนี่ย
ไหนไหน สายเหลืออะไรวะน่ะ
เบรกอ่อนไหมเปล่า
โอ้เยอะแยะ
สองร้อยพี่สาย
ปลาพวกนี้ถ้ามันกินมันไม่ทิ้งเหยื่อหรอก อ่าเก็บได้เก็บ
เก็บไม่ได้ ไปต่อครับ
โดนเรือลำน้ำแล้วเนี่ย
ผมกลัวจะหมดนะแต่เนี่ย
วิ่งกระชูด
หมดแล้วจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
พี่ไปทางไปหัวเรืออ้อมอ้อมคันผมไป
อ้อมครับ
สตาร์ทเครื่องโดนแล้วครับ เก็บเข้าไหมครับ
เอาครับ
โอเคเก็บให้ทันผมนะ
เก็บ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 ปันปันปัน
ขึ้นมาไปโฉมโคตรหายแล้ว
งานครับ
ถึงขั้นขับเรือตามครับเป็นไง
เล่นนุ่มๆนะครับ
นะเบียร์
ยอดครับโอ้โห
ยังอยู่ที่เดิมเลยว่ะ ปลามอยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวอัดตัวนี้ก่อน
สายเข้ามาเยอะยังครับ
แล้วเดี๋ยว
เยอะแล้วครับ แต่ปลาไม่วิ่งนะแต่
น่าจะเป็นโฉมอ่ะ
อืม
หรือว่าเป็นบักช่อน
ตื้อๆเหรอ
ไม่ตื้อครับ
เหมือนว่ายขึ้นมาเองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับเฟื่อๆขึ้นมา
ปลาอะไรวะกินแบบนี้ปลาเก๋าเหรอ
ตื้อจัง
เออ
เฮ้ยแต่มันกดดึกดึกเหมือนโฉมไหม ดึบดึบดึบอย่างนั้นน่ะ
เช็ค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 
อืม วันนี้พระเอกครับน้ำเบียร์พระเอก
ยอดครับขอบคุณครับ
เดี๋ยววาง
เก่าก็สวย
เหลือประมาณกี่เมตรครับ
ประมาณสามสิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบกว่าครับ
ถึงไหม
ได้รู้
โอ้ยปลาเพิ่งขึ้นมาสิบเมตรเอง
อ้าวสู้ๆอีกสี่สิบเมตรครับ
ไงวะ มีกระแทกด้วย
โฉม
กระแทกดึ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 ก
กระแทกกระชอน
โฉม
อืม แต่กระแทกเบากระแทก แทกกลับ
ฟองเหรอ
มุงเท้าอะไรเงี้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะใจ
ฮะ
ทำไมผมไม่โดน
ใจเย็นนะบอมยังไม่สี่โมงเลย
เนี่ยสี่โมงตรงแล้วเนี่ย
ไอ้สี่โมงตรงเลย
ชิมพงตรงปลากินครับนี่เป็นไง
ไอ้ยานางสี่โมงแล้ว
เรียบร้อย เดี๋ยวก็โดนเจอเชื้อแล้วเมื่อกี้ ถึงถามไงว่าเหยื่อใครอยู่หน้าดินมั่ง
ก็อยู่อ่ะ กินของผมอ่ะ กินของน้ำเบียร์
แล้วผมโยนไปผมโยนไม่ทันนะแม่งเสือกพันคันอีก เก็บได้เก็บเลยครับปลาไม่เถียงแล้ว
มันมันมันแข็งครับ
แข็งนะ
แข็ง หมุนไม่เข้าหมุน
ตื้อมันตื้อ
เบรกฟรีมันตื้อ
ตัวใหญ่
ไม่ใช่แล้วมันเข้าสปูนบ้างไหมครับสายอะ
เข้าเข้าครับเข้า
แสดงว่าหนัก
ตัวอะไร
มงพร้าวยัดเป็ด
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
แสดงว่ามีหลายตัวนะตรงเชื้อ
ขึ้นมายังครับ
ผมไม่ได้แดก
มาเร็วขาวๆมาเร็ว
จริง ว่าแล้ววิ่งขนาดนี้ วิ่งขนาดนี้เป็นไงฮะโอ้ย
ยอดเลยครับ
สุดยอด
ขอหน่อยครับ
สุดยอดครับผม กระมงพร้าว
มาแล้ว
เดาไม่ผิดเลยอ่ะ
ได้ได้ขอรูปรูปนิ่งหน่อยครับภาพนิ่งหน่อยครับ
เชื้อแม่งเยอะขนาดนั้น
สุดจัดครับ นี่ครับใสๆ
ใจครับใจครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no
ปลาวันนี้
ห้าโลได้
โอ้สุดยอดแต่ละตัว นี่ฮะมีมงด้วย
เนี่ย โยนเนี่ย
Breaks, feeling lost, feeling great, popping off, straight, never stop, never changed. All the squad here to play,
โอ้โหอย่างแจ่มแต่ละตัว นี่ครับคนหมานวันนี้ครับ
ได้ปลาเยอะ
โอ้โหอย่างโหดอะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดครับนาเบีย
ยอดเลยอ่ะ
นี่ครับใส่ใจ
แล้วบอมมาตัวนี้ไปกินดีกว่ามั้ง
อืมบอม
I won't stop till I hear him
นี่ครับ ใส่ใจฟลาฟิชชิ่งครับผม
เอาอันไหนอีกเปล่า
เฮ้ย
ไม่เบาอ่ะ
ด้วนเหรอ ด้วน
เฮีย
โดนเจ้าที่ไงเห็นเชื้อ
ไอ้เฮีย
ที่มา
ผ่านหรือซี ดูดิ อมเปล่า โอ้โห ยิบเลยมันอมเข้าไปได้ไงวะ
ตัวอะไรอ่ะ
ซี
เจ้าที่ดิ
ทันขาดคำเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยเหยื่อเล็กๆ
มันชอบมีเจ้าที่
พูดยังไม่ทันขาด
เออเนี่ยเชื้อลอยๆเงี้ย
ไอ้ไฉพูดอยู่ อ่า
นี่ไงเจ้าที่
นี่ไงนี่ไง
โถ่เอ้ย ใหญ่แล้วน่ะ คลายเบรกได้คลายได้นะครับ ปลาน่าจะกินเต็มปากเลย แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์เองอ่ะ
ได้อยู่
เชื้อแบบนี้
เฮ้ย เหี้ยย้อน ย้อนไหมเนี่ย
อยู่
โอ้
ปลากินเต็มปากเลย
ย้อนเฉย
ตัวใหญ่ เชื้อมันขึ้น โดนนะครับ มันค้างอ่ะ
อัดอยู่ อัดอยู่อัดอยู่
ค้างอะนะ
หน้าจอดำเหรอ
หน้าจอค้าง
ค้างเลยนะ เวรกรรม แบตจะหมดแล้ว
ให้แตะอะไรปะ
ไม่เป็นไรครับแบตมันจะหมดละ ไม่เปลี่ยนแบต
เอาแบตมาดิ แต่เวลามันเดินอยู่นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับหนักไปก่อน
ที่มันมีจุดแดงๆแล้วมันก็ขึ้นสิบสี่นาทีอ่ะ
ครับได้
พี่เปิดไว้สิบสี่นาทีเลยเหรอ
ใช่ใช่ นี่แหละ ฮึบฮึบฮึบ
เจ้าที่
เรียบร้อย
โอ้โหสวย
นี่ครับ เหยื่อบางสไตล์
นี่เหยื่อผมป่ะไม่ผ่าน
ปลา
ต้องผ่าท้องดูฮะ